กราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะเมื่อนี้แอดมินพา FC มาวังนาคาสองนะคะ ปูเพิ่นกะมีแนวทางอาจจะเป็นนิมิตหรือว่าขันน้ำมนต์เนาะค่ะก็มีสายบุญสาย FC มีโชคมีลาภอยู่ตลอดนะคะ เป็นวังนาคาปูเพิ่นสร้างวัดใหม่เด้อค่ะ FC เนาะกะปูมีโชคมีลาภเทื่อละ3-4 แสนเพิ่นก็เที่ยวมาสร้างวัดให้ปูนะคะเมื่อนี้สิพาเขาไปตามว่าปูสิได้แนวทางตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องป้องไปเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เบิกทรัพย์นาคีนะคะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆ ทางส่งเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น FC ต้องใช้วิจารณ์ในการรับชมนะคะ ค่ะกราบสวัสดีพระ
กรารนมัสการ
กราบ
อาจารย์
ครับ
นมัสการครับปู่
ค่ะกราบ
นมัสการ
ครับสาธุสาธุ
นมัสการนมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
บาดนี้ก็สิได้มาตามแนวทางนำปู่คือเก่านะครับว่างวดบางหันนะมันก็ผิดพลาดอันไหนอะปู่คือผิดแต้มหนึ่งหลัง
โอเค ก็จะว่านั่นล่ะมันก็ยัง
ครับ
ผิดแต่ว่านี่เป็นจังซี่ล่ะ
ครับผมอืม
เลขของ
อืม
สายเทพสายนี่สิเป็นจังซี่
อืม
คันตรงคือตรงเลยคันบ่ตรงคือผิดแต้มหนึง
ครับผมอืม
ซ้ำนั่นล่ะ เพิ่นสิให้อยู่ซ้ำๆนี่
อืม
คันสิตรงคือยัง ถูกทั้งสามตัวแต่ว่าหังบ่นั่นหังบ่ตรง
อืมครับ ครับ
ให้ปีนเอากลับเอา
อืม
มันเพิ่นสิบ่ให้ตรงมันเป็นผิดอีหยังเพิ่นเนาะมัน
ค่ะ
อืมครับ
แปลว่า <coughs> อยากเฮ็ดอยากสร้างคือบ่ให้ตรงแล้ว
บ่ทันได้เปิดภูมิเปิดหยังบ่ปู่
เปิดเปิด
เปิดอยู่บ่ครับ
เปิดละเปิดทุกปี
อืม
เปิด มัน
ค่ะปู่ตั้งวัดนี่มาโดนปานไหนล่ะค่ะ
6 ปี
6 ปีเนาะ
6 ปี6 ปี7 ปีสิมานี่แหละ6 ปีกว่าๆ
อืมค่ะ
<coughs> ตั้ง3 ปีสร้าง3 ปีแล้วเบิดก็ได้ออกไปอยู่คำชะโนด3 ปี
อืมค่ะ
ครับ
ไปอยู่ในป่านั่นล่ะป่าที่มันไปน่ะ
ค่ะ
อืมอืมครับ
ไปเฮ็ดอยู่นั่นก็เลยบัดนี้ก็เลยกลับขึ้นมาครบ3 ปี เลยมาสร้างต่อ อยู่เพิ่นก็เลยพระไปอยู่แทน
อื
<coughs> พระไปอยู่แทน
มค่ะ
ลูกศิษย์ไปเฝ้าไปอยู่ ก็เลยปล่อยได้กลับมานี่เทื่อนี้กลับมา เพิ่นว่าให้กลับมาสร้างนี่ มาเฮ็ด
อืม
น้ำมาเฮ็ดบ่อมาเฮ็ดโอ้ย
อืม
ยังหลายอันหลายอย่างเนาะปู่เนาะ
กลับมา เฮ็ดแต่ละอย่างมันบ่ได้
ยัง ยังขาดหลายอย่างอยู่เนาะปู่
<coughs> ต้องบ่ได้แพร่ได้ไปผายนำผู้ใดบ่ได้เฮ็ด
ครับ
กฐินเฮ็ดซองเฮ็ดหยังเรี่ยไรจังซี่นะ
ครับผม
ครับ
คือว่าเอาที่โชคลาภ
ครับ
<coughs> สร้างมานี่ก็ย้อนโชคลาภเด้
อ
ครับ
คนเข้ามา
ืมค่ะ
สร้างมานี่ผู้ใดเข้ามาผู้ใดมาขอก็ แต่ว่าต้องเอามันเป็นอย่างว่ามันว่าน่ะ
ครับ
อืม
โดนๆบ่สิโป๊ะตรงๆเลยเทื่อนึงแต่ว่าบ่ค่อยผิด
ครับ
อืม
หลายดอกก็ได้โชค
ค่ะ
ครับ
บางคนนี่มานอนมาปฏิบัติอยู่นี่ได้10 เทื่อติดต่อกัน
ครับผม
ครับ
อืม
<coughs> มานอนอยู่
อืม
ปูขาวมันเป็นปูขาวมันเป็นปูขาว
ครับ
ครับ
เพิ่นสิให้เป็นผู้หมูเพิ่นเป็นปูขาวปูนี่เพิ่นมาแนวพญานาคเนาะเดี๋ยวแต่เพิ่นสิ
ครับผม
ค่ะ
แปลงร่างเปลี่ยนร่างเป็นจังไดบางคนก็เห็นเป็นจังนึง
อืม
บางคนเห็นเป็นผ้าขาวบางคนก็เห็นเป็นผ้าลายมัน
อืม
ครับ
อืมค่ะ
บางคนก็เห็นเป็น เทพเป็นปู่
อืม
เป็นพญานาค
เป็นภูมิพญานาค
แต่ว่าเมื่อคืนนี่น้ำโยน้ำดินเด้อเมื่อคืนนี่
โอ
โอ้
อ๋อครั้บ
ดิ่น
ตอน 5-6 ทุ่ม
น้ำ
เขา
อืม
นี่ว่างอยู่บ่ปู่
จะว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวว่าซั่นว่า
โอ
อ๋
้
โอ
แผ่นดินไหว้
อ ครับ
ตอนตื่นขึ้นมาปั๊บหมาเฮานอนอยู่หมาโอมเจ้าของก็เลยตื่นขึ้นมานอนอยู่นี่เนาะ
อืม ครับ
หันไปน้ำมันน้าเดือดมันง่ายๆเนาะ
ครับ
ครับ
เอ้า
ค่ะ
น้ำไปยังคือโยกว่าสิ
ครับ
เอ้า
เมื่อคืนนี่พาใหญ่นำนะครับเนาะ
น้ำไปยังคือโยก แม่น
15ค่ำที่ปู่
แม่นก็เลยว่า
15 ค่ำ
เมื่อคืน
ไปนั่งเจ้าของก็เมื่อยทำงาน
บ่แม่น เพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำ
น้ำโยกแต่ว่าโยมอยู่นี่เขาเจ้าว่าแผ่นดินไหว
โอ้
<laughs> คือว่าจั่งซั้นค่ะ
อืม
แผ่นดินไหวเมื่อคืนนี่มัน
เมื่อคืนนี่
โอ้ขึ้น
หมาเห่าหอนหมาเห่า
โอ้แผ่นดินไหวทางอื่นมันจะเทือนฮอดเฮาบ่
มันก็สิบ่แม่นจังใดแล้วก็บ่ได้ว่าแต่ว่าผู้เล่นน้ำ
บ่ บ่ได้เบิ่งข่าวเนาะ <laughs> โอ้มันแรงปานนั้นบ่ปู่
โอ้แห้ง
อ้าว
แห้ง ดินแบบดึดๆๆๆเลยล่ะเฮานั่งอยู่จ้ะ
โอ
ครั้บอืม
เฮานั่ง
อืม
เอ้า
อืม
แปลกๆอยู่ มันหยังคือดินแห้งแท้นะประมาณ6 ทุ่มหาตี 1น่ะ
ครับ
ก็เลยเดินง่ายๆก็เลยเหลียวลงไปน้ำโยกเยกโยกเยกจังซี่นะ
โอ้
โอ้ย
อืม
โอ้ มันเป็นดินไหวบ่นั่นนี่ว่าซั่น
แผ่นดินสั่นสะเทือน
เพิ่นสิให้โชคใหญ่บ่จักปู่งวด
นั่นแหล้วย้านได้โชคใหญ่คักเนาะอืม
บอกว่าไงเลย
อืม
ไอ้ กล่าวอยู่ดอกว่า ไอ้นิดๆหน่อยๆก็แปลบ่เป็นเนาะเพิ่นว่า
ครับผม
ค่ะ
อันบอกตั้งแต่ลำไรแต่องค์เพิ่นพุ่นล่ะทางลงมาพุ่นน่ะเดี๋ยวว่างั้น เอาองค์สามเศียรกับองค์ห้าเศียรไปตั้งให้แน่ให้แน่ลงมาเฮ็ดใหม่
อืมแม่นอยู่ปู่แม่นอยู่แต่ว่าบ่คิดพ้อเที่ยเนาะ
โอ้ก็ 35เนาะ
อืมบ่คิดพ้อนั่นนะไป
อืม
<coughs>
ปู่ก็เว้าให้ฟังอยู่ว่า
บอก
เป็น
โอ้
อยู่
ปริศนาธรรมกับเข้าปานนั้นตัวพอไห
อืม อืมเ
เพิ่นก็
ว
ข้าบ่นั้นแล้วแต่
มาบอกว่าซั่น
อืม
มันหลายกันจ้อๆนะเพิ่นก็
ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปเบิ่งคลิปตั้งแต่งวดก่อนก็สิว่าโอ้พ่อปู่เพิ่นบอกเข้าบ่นั่นตั่ว้
โอ สามเศียรกับห้าเศียรก็
เออ
บ่
สิสั่ง
นำ 35แน่เนาะ
ถ้ามันสิออกกับหมู่นี้บุบฟับ
โอ้ปู่ปู่เพิ่นเขียนให้360เนาะ
เด้โอ้ยเสียดาย
แต่ก่อน
เออเสียดาย
มันไอ้ คันเพิ่นสิเอาจั่งซี้เพิ่นสิให้ โยมบูชาจากเอาคำชะโนดพุ่นมาหา
ครับ
สิมีเก้าเศียรสิมีเจ็ดเศียรสิมีห้านี่เขาบูชามาถวาย
ครับ
อืม
ตอนดอกวังต้นกันกับบูชามันนี่น่ะ
อืม
ครับ
ห้า กับเก้านี่คู่กันที่มันดอก
อืม ครับผม
อ๋อครับ
959 <coughs> มาเลย เอามาส่งเลยคันใกล้สิเลขออกมาส่งเลย
อืม
เอามาหานี่มาแต่กรุงเทพ
อืม
เป็นเที่ยวแล้ว
ไทกรุงเทพเอามา
แม่น
ถวายตัวปู่อืม
มาแม่น
งวด
เพิ่นสั่งมาว่าซั่น
ครับผม
<coughs> ปู่เพิ่นไปสั่งมา
อืม
อืม
ให้เอาไอ้เก้าเศียรกับห้าเศียรมาถวายอยู่นี่ <coughs> ลงมา ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยหัว
เก้าเสียนกับห้าเสียนแหละครับปู่
อืม
เที่ยวดีแล้วเที่ยวที่เข้ามานี่นะเลขออก95บ่เที่ยวนั้นน่ะ
ครับ
โอ้ครับครับครับ
ค่ะ
แล้วเที่ยวหนึ่งเจ็ดอะไรบ่อยๆนะบอกเอาไปลงน้ำออก
อืม อืม
ครับ
71ก็บอกเอาเจ็ดเสียมไปเสียบลงน้ำ
เออ
ตั้งอย่างนี้แหละเนาะตะกี้เนาะ
ครับแม่นอยู่ครับแม่นอยู่
<coughs> สามเทื่อ
วันนี้บอกยังครับปู่
ยัง
อืม
อืม
ไม่บอกเงียบอยู่ว่าจะไปนู่นล่ะ
แต่ว่า แผ่นดินไหวเลยนะครับปู่
อืม
<coughs> แผ่นดินสั่นสะเทือนเมื่อคืน
โอ้แผ่นดินสั่นสะเทือน
<coughs> น้ำจะโยกเยกโยกเยกเนาะ
เมื่อคืนนี้แหละครับปู่
เมื่อคืนนี่
เกิดเหตุการณ์แปลกๆครับเนาะ
คืออย่างนี้ปู่แย้มมาว่านิมิตอิหยังครับ
อ๋อนี่ไม่เพิ่นบอกว่าไอ้ใกล้จะฮอดแล้วขุมสมบัติใหญ่ใกล้จะฮอดแล้ว
อืม
ใกล้จะฮอดแล้วเหลืออีกนิดนึง ว่าหม่องใดก็ต้องหม่องใดก็จะว่าอยู่แถวนี้ละว่าซั่น
ครับ
ใกล้แล้ว <coughs> ว่านิมิต มานั่งลงไปเลยนิมิตลงไป
อืมครับ
แต่ว่าอันโยกนี่มันบ่เป็นนิมิตเด้นี่
ครับ
อืม
น้ำโยกนี่ตื่นขึ้นมาเบิ่งคักนี่
ของแท้เลยนะครับปู่โอ
<laughs> ของแท้เด้ อ
ของแท้เลย
้
อืม
หมาเห่าเนาะหมานอนอยู่ใน
ครับ
3-4 ตัวโอ้
เออ
เรา
เออ
เขาก็เลยลืมตาขึ้นเบิ่งน้ำ
ก็ไม่ปรากฏได้ยินข่าวเนาะ
ค่ะงวดนี้ปู่นิมิตไปค่ะเพิ่นมาเข้านิมิตไป
นั่นแหละ ยังบ่ทันเข้านิมิตเป็น
อืม
แนวทางที่ว่าเป็นตู่
อืม
โต
มีแต่บอกว่าสมบัติเนี่ยใกล้สิฮอดแล้ว เหลืออีกนิดเดียว
ที่วัด
อืม
เหลืออีกนิดเดียว
เรานี่แหละครับปู่
เพิ่นมาบอกภูมิเพิ่นมาบอก
แม่น แม่นแม่น
โอ้ก็ลืมถามเนาะปู่เนาะว่าเลขที่เฮานี่เท่าไหร่ปู่
เอ้า เลขที่วัดแหมค่ะ
แมน
เลขที่วัดแหม
ปู่อืม
เลขที่วัดยังบ่มี
ยังบ่มีบ่ครับ
ยังเอาเลขที่74เป็นอยู่ของโยมพี่ชาย
โอ
โอ
้
โอ
บอกไฟฟ้า
้
74
้
74ครับ 74
นี่แหละครับ
นี่ล่ะ
แม่น
อืมนี่
ค่ะนี่ล่ะค่ะ74นี่ล่ะค่ะ
อืมอืม
บ้านหมู่9บ้านเลขที่74
นั่นได้ฮอด3 โตครับ
749
974
บัดนี้ครับ
974
เนอะนั่นแหละ
974 ครับ FC
974
ครับ
ครับอืม
อืม
มาทุกครั้งก็บ่ได้ถามปู่มื้อนี้ก็เลยได้ถาม
โอ้ค่ะแสดงว่า
เลขที่เอาเลขที่นั่น
เพิ่นให้เอาสมบัตินี่คือเอาเลขที่วัดเลยเด้นี่เนาะพอไหวเนาะ
อืมแม่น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 แท้ๆครับแม่นแท้
อืม
อืม
โอ้
ว่าอย่างนั้น
ๆนะครับ
<coughs> บอกว่า ใกล้แล้วใกล้เลยนิดนึงนิดนึง
โอ้
อืม
ครับ
มัน
ค่ะ
อืม
บอกว่า
อาใกล้สิมาฮอดแล้วบุญใหญ่เฮาว่าซั่นว่าบ่แม่นแล้วบ่
ยัง
เลขที่วัด
974
97
ทรัพย์สมบัติกับขึ้น
เออ
74หมู่เก้าอืม
74/9 ครับ
ทรัพย์สมบัติก็อยู่ในบ้านในวัดใน
อืม
เออแม่น
บ้านนี่แหละเนาะ
ค่ะ
แม่น
เลขอยู่ในวัดในบ้านนี่
ก็บอกว่าใช่ไหม
เนาะ
เพราะว่าขุมสมบัติอยู่ที่วัดนี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเลขที่
อืม
เลขที่เลยครับ
เดี๋ยวบ้านเลขที่เดี๋ยวนี้
เลขที่ของวัด
74 หมู่เก้า
ยังใช้บ้านเลขที่ 74
อืม
ค่ะ74หมู่เก้าหรือ 749ก็ได้
ครับผม
อืม
เนาะ
อื
แม่นแม่น
จับใส่กันโลด
ม ใช่แล้วใช่
เอา
ก็บ่แน่เดะค่ะอาจจะมีโชคมีลาภใส่ปีใหม่
แล้วครับผม
มันก็อีกทางมือ
ก็ได้
ครับ
จะดอกตรง20นึงก็สิไปนอน
ค่ะ
อืม
อยู่พุดอีกอยู่คงจะเป็นแนวทางแนวไหนก็ต้องไป
ครับ ครับ
อืม
ว่ากัน
อันนี้เอิ้นวังนาคา
วังนาคา1
หนึ่งโอ้
อยู่พุ่นวังนาคา
อ่า ครับ
โอ้
3 อยู่สนด
ที่อยู่ในป่าน่ะเป็นวังนาคาสามอยู่คำชะโนด
แม่น แม่น
อืมครับ
อ๋ออันนี้คือ
ปู่สิไปอยู่พุ่นจักมื้อปู่
คิดว่าสิอยู่2 มื้อหรือ3 มื้อนี่แหละ
สองมื้อบางทีเขาไปเขาก็แวะไปหาเพิ่นอยู่พุ่น
ครับเราจะได้ไปตามโค้ง
จ้า
เออ
เอออืม
สุดท้ายที่นู่นเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับ
มีโอกาส
บ่ไหวต้องโทรหาปู่แล้ว
มันจะไป เปิดบ้าน
อืม ปู่สิไปมื้ออื่น
เปิดร้านเขา
อ๋อ
เปิดร้านเขาไอ้มื้อวันพุธ
ปู่ไปมื้ออื่นเฮาอีกสองมื้อถ้าไปพุ่นมีกับโอกาสไปก็แวะ
คือตั้งศาลตั้งหยังอยู่บ้านเขาเจ้าสิต้องตั้งวันพุธนะ
ครับผม ครับโอ้วันพุธ
สิไปตั้งศาลให้
ไปตั้งศาล
อืม
ไปตั้งศาลแล้วก็ไปตั้ง
วันพุธ
เอ้า
ศาลแล้วก็จะไปกิจนิมนต์เปิด
อืม
ปู่ตั้งศาลได้บ่นี่
บ้าน
จานแดะ
อืม
ให้ปู่ตั้งศาล
หือ
อืม
ได้แล้ว
อืม
ตั้งศาล
ค่ะสำหรับตัวเลข 74/9 หรือว่า 794 หรือ 749 ก็ได้เด้อค่ะ FC ทางช่องเป็นมือกลาง เป็นแนวทางเท่านั้นให้ใช้วิจารณ์ในการรับชมถ้าชอบน้ำปูกะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณ FC หลายๆเนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนค่ะ